สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้มากับอ้ายจอยนะคะ มากับ น้องทิวนะคะน้องพิมพ์ เขาพามาใส่กุ้งนะคะ วันนี้
ใช่จังได
นี่แนวใส่กุ้งเขานะคะ
เอาหัวอาหารไปทางไหนเบิด
หัวอาหารเสีย
หัวอาหารก็อยู่นี่เอ้
ใส่กุ้งค่ะใส่กุ้ง สิได้หรือบ่ได้บ่ฮู้นะคะ นี่ไอ้จอยพามาใส่กุ้งนะคะมื้อนี้
เอาอย่างหนอนมันเทศไว้บัด มันจังสิอยู่บัด
เอาใส่จังใดละไว้ละบัด
มัดไว้น้ำเด้อ
ก็ลอยขึ้นแล้ว
กุ้ง แนวใส่กุ้งข้ามุ้ยบ่หัวน้ำเด้อ
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ทุ่งนายามแลง อากาศดีดีบ้านเฮานะคะ
บ่มีคนใส่จะคนเคลียร์แล้วนี่
ฮะ
มีหกไป
เป็นตามีบ่ล่ะอ้าย
นี่ กุ้งน่ะมันมีอยู่แต่ว่า
กุ้งน่ะมีแต่ว่าจักสิเข้าบ่หรือบ่เข้าบ่รู้นะคะ
ของบ่ ปลาหน่อยที่ไหนบ่ที่เขา
ไปไปผุดไปนี่สิ เนี่ยนับนะ
เนี่ยมึงเฮ็ดหัวอาหารมึงเหี่ย
มันตกขามันจะตก
มึง สิกินก็อยู่พอสิกิน
ใส่ไว้
นี่นี่
ใครเห็นหัวหาเนี่ย
หาเบิ่งโลด เต็มกระบัง
เอาไปวิ่งหัวหาเอาขาไป
เดี๋ยวมันมีอยู่มันเหี่ยวลงนี่
เชื่อกูไว้ ใส่ใส่
นี่
ใส่ใส่เดิน
นี่หัวใส่ลง นี่แมวมันเฮ็ดแนวใดมือเอาแนวถุง
สางมันเลิกเลยนี่
มันตื่นกันหมดผมไม่ได้
อากาศร่มวอยๆนะคะ
เสร็จแล้ว พ่อเขาใส่ถือบุญ หรือเขาจะเงี้ยออกไปอีก
ปั้นนะ
ใส่หัวอาหารจะใส่ไว้หม้องใดอ้าย
เดี๋ยว โอ้ยอยากโอ้ย
ปี ปีหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งนะคะ <laughs> อันแนวใส่กุ้งนี่
สามปีพุ่นเลยนี่
ฮะสามปีแล้วบ่สามปีแล้วที่บ่ได้ใส่อ้ายจ่อยเลาว่า
โอ้ ย หูเบิดแล้ว กุ้งบางกุ้งก็ขาดเบิดแล้ว
ตั้งแต่ซื้อมา ยังบ่ทันได้ใส่อยู่ มื้อนี้มาลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
โอ้มันขาดเบิดแล้วตัวนี้ เอาเอามาใส่มาอีกกัน ใส่ไปแค่สองอันนี้กัน ของพี่มามาพุ่นป้าหน่อยเตะ มันไม่ได้เขาป้าหน่อย เอามาไหมครับ
เอาถ่ายยามไปเลยเป็นหยังอะ
จับไม่ค่อยนะ
แล้วไม่พอไหมเนี่ยอันนึง นี่ ป้าหน่อยหลายมึงมาเบิ่งเกมกุ้งไว้เรื่องนี้ ขนาดเรื่องเวียนมัน
อาจจะไปใส่หมองเดียวกันหลายเถื่อ
ใส่เดียว
ว่าอยู่รอฟังเป็นเที่ยว
โอ้ยจะต้องใส่ห่างๆนี้
เดี๋ยว
เจ้าก็เอาเสือกมาติ
กุ้งมันอยู่จั่งใด
มันก็จะมากินหัวอาหารแหม่มันก็จะเข้าไป
ก็ลอยอยู่สิ อย่ามาถ่ายไก่โต๊ะได้โทรศัพท์เนี่ย แต่มันเขามันเขาเป็นปุ่มเลยตัว คือคือกัน พี่เตียบางกุ้งมันขาดตอนแล้วเดี๋ยวนี้ ใส่เราไปใส่เสร็จแล้วเอามาเย็นนึง เอาพี่มันหนีดู มันบ่มีฟังอันนี้ เออเนี่ยมันก็ฟังมันก็ฟังอย่างนี้
ไม่ว่าจะไปใส่สางมือจอย
เขากำลังออกห่วง
บ่ถือกับบ่ถือ บ่ถือ มือถ้าต้องไม่ย่ามใจ บ่บือตัวน่ะ
เฮาใส่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาลุ้นกันนะคะ มื้ออื่นเช้านะคะ
แม่จะยางย่างขึ้นง่ายบ่ น่ะจะย่างออกมาน่ะมันมีทางขึ้นอยู่ ทางน่ะมันมีทางขึ้น ไปเดี๋ยวคอยพาขึ้น
อากาศบ้านเรา
พายเรือพายเรือ
รอลุ้นนะคะ มื้ออื่น ว่าสิเป็นจั่งใด จั่งมาติดตามกันนะคะ
บ๊ายบาย บ้าน
กอดคนมันเป็นหน่วยบ่วะ
ยังบอก ได้บอก
เดี๋ยวกูไปเบิ่งสางตรงนี้